สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ครูเหมียวทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เจ็ดของพวกเราเนาะ กับสูตรที่สองนะคะ การบวกสาม บวกสามนิ้วไม่พอให้เราลดสองเพิ่มห้า คราวนี้ครูเหมียวจะยกตัวอย่างให้ดูก่อน ก่อนที่จะทำในแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ สมมติมือขวาหลักหน่วยเนาะ เรามีอยู่หนึ่ง เราอยากจะบวกสาม บวกได้ไหม ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไง นิ้วพอ ต่อไป อ่ะ มีอยู่สอง อยากจะบวกสาม อย่างเงี้ยค่ะ นิ้วไม่พอละ ตรงนี้ก็เป็นสอง ตรงนี้ก็เป็นห้า เลยกลายเป็นที่มาของสูตรลดสอง แล้วก็เพิ่มห้า แบบนี้นะคะ ตอบห้า ต่อไป สาม บวกสาม อย่างเงี้ยค่ะ ลดสอง เพิ่มห้า อ่ะ ได้หก ต่อไป สี่ บวกสาม อ่ะ นิ้วไม่พอละ ลดสองก่อน แล้วก็เพิ่มห้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เจ็ด ต่อไป มีอยู่ห้า บวกสาม อ่ะ บวกได้นิ้วพอ ต่อไป หก บวกสาม ได้ไหม ได้ ตอบเก้า ต่อไป เจ็ด อยากจะบวกสาม อันนี้ก็จะไปเป็นสูตรคู่สิบแล้วนะคะ ให้ลดเจ็ดมือขวาแล้วก็เพิ่มสิบมือซ้ายนั่นเอง แต่สิ่งที่เราจะฝึกวันนี้คือคู่ห้า จำแค่ว่าลดสองเพิ่มห้านะคะ ต่อไปถ้าเกิดเจอที่มือซ้ายบ้าง อ่า ยี่สิบ บวกสามสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลดยี่สิบเพิ่มห้าสิบ มีอยู่สามสิบ อยากจะบวกอีกสามสิบ อ่ะ ลดยี่สิบ เพิ่มห้าสิบ ตอบหกสิบ มีอยู่สี่สิบ อ่ะ อยากจะบวกอีกสามสิบ ก็ให้ลดยี่สิบ เพิ่มห้าสิบ ถ้าเกิดเป็นสองมือ อ่ะ สี่สิบสี่ บวกสามสิบสาม อย่างเงี้ยค่ะ ทำพร้อมกันสองข้างเลยก็ได้ ลดสอง เพิ่มห้า ได้เจ็ดสิบเจ็ด มีอยู่สิบเอ็ด บวกสามสิบสาม บวกสามสิบสาม อีกทีนึง อ่ะ ลดสอง เพิ่มห้า ได้เจ็ดสิบเจ็ด โอเคไหมคะ แบบฝึกหัดที่เราจะใช้ฝึกสูตรนี้จะอยู่หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สี่สิบสาม อ่า ส่วนหน้าในคลิปนี้ที่ครูเหมียวยกตัวอย่างนี้จะเป็นหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ อ่ะ ลองดูพร้อมกัน เซตศูนย์ สองมือ หันเข้าหาตัวเอง ข้อแรกเลย สาม อ่า บวกอะไร บวกสาม ทำไง ลดสอง เพิ่มห้า บวกสาม อีกทีนึง นิ้วพอ ลบสามอ่ะลบจากนิ้วก้อยลงมา ตอบได้เลยหก ต่อไปข้อ B บ้าง สี่สิบ ลบยี่สิบอ่ะลบได้ บวกสามสิบทำไง ลดยี่สิบเพิ่มห้าสิบ บวกอีกสามสิบอ่ะนิ้วพอ คำตอบข้อนี้คือแปดสิบ ต่อไปข้อ C บ้าง สิบสี่อ่ะมีหนึ่งกับสี่บวกสิบสามอ่ะดีดสิบขึ้นมาสามพอไหมคะ ไม่พอ ทำยังไง ลดสองเพิ่มห้า บวกยี่สิบสองอ่ะยี่สิบสองลบสามสิบสามอ่ะลบสามสิบลบสามคำตอบข้อนี้คือสิบหก ต่อไปข้อ D บ้าง ห้าสิบสามอ่ะมีห้ากับสามบวกสามลดสองเพิ่มห้า บวกสี่สิบสามอ่ะสี่สิบสามนิ้วพอ ลบหกสิบหกอ่ะลบหกสิบลบหกคำตอบข้อนี้คือสามสิบสาม อ่ะอีกสักสองข้อนะคะ ข้อ E สิบสี่มีหนึ่งกับสี่บวกยี่สิบสามอ่ะบวกยี่สิบบวกสามทำไง ลดสองเพิ่มห้า บวกหกสิบสองอ่ะบวกหกสิบบวกสองลบห้าสิบห้าอ่ะหักนิ้วโป้งลงมา คำตอบคืออะไรเอ่ยสี่สิบสี่ อ่ะต่อไปข้อ F มีอยู่สามสิบสามอ่ะสาม สองตัว บวกสิบสามอ่ะดีดสิบดีดสามไม่ได้ลดสองเพิ่มห้า บวกห้าสิบสามอ่ะบวกห้าสิบบวกสามนิ้วพอ ลบห้าสิบห้าอ่ะหักนิ้วโป้งลงมาสองข้าง ตอบสี่สิบสี่ อ่ะแถมให้อีกสักข้อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลูกศิษย์ครูเหมียวไม่เข้าใจ สิบสามอ่ะมีหนึ่งกับสามบวกสิบสามอ่ะสิบก่อนสามไม่พอละค่ะ ทำไงดี ลดสองเพิ่มห้า บวกยี่สิบสามอ่ะบวกยี่สิบบวกสาม บวกอีกสามสิบอ่ะเจอที่มือซ้ายทำยังไงดีนะ ลดยี่สิบเพิ่มห้าสิบนั่นเอง คำตอบคือเจ็ดสิบเก้านะคะ ลอง ฝึกแล้วจำลองนำไปใช้ดู ถ้าฝึกแล้วไม่เข้าใจตรงไหนให้ทักหาใคร ทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ ฝึกให้คล่องก่อนแล้วเราค่อยไปสูตรต่อไป จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ